ตอนนี้เรามาถึงจุดที่
น้องอารมณ์ดีเลยน้องอารมณ์ดีให้แยกอารมณ์ดีน้องอารมณ์ดี
เรา มาถึงจุดที่เราจะเลี้ยงช้าง ช้างเอเชีย อันนี้คือช้างเอเชียค่ะ
ดูน้องอารมณ์ดีแบ่งหัวเลย
น้องโยกเยกเอิบเอิบโยกเยกไป
ชื่ออะไร จุ๊บจิ๋ม อ๋อนี่ตัวเมียใช่ไหม
โยกเย กมา
นี่ตัว เมียสองตัวอันนี้ชื่ออะไร
น้อง
อ๋อน้องที่จุ๊บจิ๋มที่แบ่งหัวที่จุ๊บลุกตัวเมียทั้งคู่เลย
จุ๋มจิ๋มกับปุ๊กลุก
อันนี้จุ๊บจิ๋มที่ใส่หัวสาระเลยเนี่ยอันนี้ปุ๊กลุก
จุ๋มจิ๋ม ออกกำลังกายเหรอครับ
เขาน่าจะออกกำลังกาย จ้าจุ๊บจิ๋มค่ะ
อาจารย์เร็วน้องอยากกิน
มาจุ๊บจิ๋มไม่รู้จะส่งถึงว่าจุ๊บจิ๋ม
อาจารย์ส่งไปวางให้เขา
อึ๊บ มาปุ๊กลุกปุ๊กลุกปุ๊กลุกกินอ้อยเนี่ยไม่สนใจเลยปุ๊กลุก
จุ๋มจิ๋มกับปุ๊กลุก
โอ้จุ๊บจิ๋มโอ้โหหายใจแรงปากเหม็น
ก็สรุปเมื่อกี้ที่น้องโยกเพราะว่าน้องอารมณ์ดีจ้า
อารมณ์ดีอุ้ยหายใจแรงมากเลยอ่ะเธอ
อันนี้สวนสัตว์ขอนแก่นนะคะแผนที่การท่องเที่ยว ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะคะ มีเช่ารถกล้องดิฉันมีเช่ารถด้วยนะคะแล้วก็นั่งรถรางกับ เจ้าหน้าที่ค่ะ เราจะนั่งรถรางนะคะ เพราะเราไม่ชำนาญพื้นที่นะคะ
นกฟลามิงโก้นะครับอยู่ซ้ายมือ
โอ้ยนกฟลามิงโก
สวยจังเลยอ่ะ มีสองสีอ่ะ
วันนี้อาจารย์มาสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะพี่ๆท่านไหนเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย
อุ้ยน้องเรียกอะไร
นี่
นกฟลามิงโก้นะครับ
นกฟลามิงโก้เยอะมากเลย
จะมีสองสายพันธุ์นะครับ เขาชอบความสวยนะครับ ชอบมองกระจกนะครับ
เหรอ
ความสามารถของเขาคือยืนนอนได้นะครับ หรือยกนอนขาเดียวก็ได้นะครับ
โอ้โห
โอ้ชอบกระจกเพิ่งรู้ว่าชอบกระจกเลยนะ
เขาชอบความสวยจะมีติดกระจกให้
อ๋อมี
โอ้ยดูดิกระจกเห็นไหม
นะครับ
อ๋อชอบความสวยติดกระจกให้น้องส่อง
เขาบอกกระจกเด้ อ
ใช่ครับ
เออเพิ่งรู้เนี่ย
แต่ว่า คือน้องมีสองสายพันธุ์คือสีอ่อนกับสีชมพูเข้มตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีครับ
ได้อะไรกันเนี่ย
ตอนนี้เราแวะจุดแรกก็คือ น้องหมีจ้า
นี่เหมือนหมาเลยนะหมีหมาป่ะ
หมีหมาใช่เหรอ
มันมีหมาใช่เหมือนมีหมา
เดี๋ยวดูก่อน
ใช่ป่ะหมีหมา
หมีหมา
หมีหมาอยู่ในเอเชียเยอะเลยไม่ใช่ไทยหรอก ไอ้นู่นหมีควายและอาหาร
ดูหมีหมาหมีหมาจะหน้าตาแบบนี้
อ๋อเดี๋ยวผมซื้ออาหารให้น้องกันนะอันนี้หมีหมาหมาอันนี้หมีควาย
จ้าเอ๋หมีหมา เอ้ยดุ
เออ
ดุเหมือนหมานะเว้ย
หรือได้ลิ้นด้วย
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย <laughs> อาจารย์ เขาเป็นหมาตั้ง
เอาล่ะดูดิหมา นู่นมองใหญ่เลยนู่นมองใหญ่เลยน้ำลายยืดเลยนู่น ไปเดี๋ยวไปซื้ออาหารให้น้องก่อน
อันนี้เราหมีหมาค่ะ เราก็ต้องให้อาหารน้องหมีหมา ปกติไม่เคยสามารถที่จะให้อาหารน้องหมีหมาได้
ฝั่งนี้โยนครับ ฝั่งนี้เสียบไม้ตรงมีหลังคาครับ
เพราะว่าห้ามเข้าใกล้เลยมันจะคุบ
โอเคครับ
ผมฝากนี่แหละนะครับพี่
ได้ครับได้ได้
ว้ายน้องอยู่นี่อันนี้หมีควาย
เดินเอาไปข้างหน้าเลยครับ
อันนี้ถ่ายระยะใกล้ๆไงอุ้ยรอห้ากันน้องไอ้นี่มีควาย ว่าไงเธอ
หมีควาย
โบกมือแล้ว โบกมืออำลาได้กินอาหารในบางอาหาร
จะกินอาหาร บอกมืออำลาอะไรเนี่ย
เอาล่ะนู่นนอนอยู่นู่น เห็นนอนอยู่นู่น
หมีควาย
นู่นนอนอยู่นู่นไป
หมีควายค่ะ
ไปเราไปอยู่นี่มาอายุแล้วอันหนึ่งสองสามเฮ้ย
เอ๊
หลอกกัน
น่ารักมากเลยค่ะ
มีหลอกด้วยเฮ้ย
น้องชื่อ
เอ๊บเอ๊บ
น้องมีชื่อทุกตัวนะคะและน้องฉลาดมากนะคะที่สวนสัตว์ขอนแก่นจ้า
ใช่
ขณะนี้เราจะทำการเลี้ยงหมีควายโอ้ดูทำเสียงป๊อกป๊อก
กล้วย
โอ้รู้แล้วลูกโอ้โหกัดฟัน
ไม้มีสองอันพี่ กินไหม
โอ้นั่นกำลังแช่ออนเซ็น
โอ้โหนู่นออนเซ็นเลยออนเซ็นออนเซ็นออนเซ็นโอ้ทุกคนสวยนะไอ้นี่หมี
โอ้โห หมีควาย
ควาย
มันขึ้นมาแล้ว
แบร์
เห็นของกินกำลังจะขึ้นมาจากบ่อ
เออ เออ เออ
อาจารย์อย่าทำเสียง
เออ เออทำเสียงเรียกอะไรปั๊บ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  เรียกทำเสียงปากขยับขยับเรียกอะไรของเขาสิ
อันนี้หมีควาย
ทำเสียงปากขยับ
ที่สวนสัตว์ขอนแก่นจ้า
มาได้เด้อ
มาเที่ยวมาหาน้องกันนะคะ ไม่มีควายโดยใช้ไม้ไผ่ค่ะ
เอาบ่ได้กินซ้ำ
佢自己跌嘅。
โอ้ลงน้ำเลยเหรอครับ ทำปากปั๊มบับโอ้โหทำปากปั๊มบับเหรอ โอ้ดูเสียง มับมับไหม
กลัวมั้ง
อันนี้ตัวอะไรคะพี่ๆลองทายดูนะ มีใครรู้ไหมคะ หน้ายาวๆเงี้ยน่าจะเป็น ที่ดูดได้ดี หาดูยากนะคะเนี่ย ที่สวนสัตว์ขอนแก่นจ้าใครอยากเห็น น้องอาชื่ออะไร อ่านคำตอบมาแล้วชื่อชมด น้องน่าจะมีตัวเดียวนะเนี่ย
เดินดูเดินชมกันได้นะเรื่องมือถือนะครับเดี๋ยวค่อยมารอรถกันนะครับนะ หรือว่าจะระหว่างรถนี้ก็จะสามารถเดินไปชมต่อกันได้นะสถานีที่อยู่ใกล้กันติดกันก็จะเป็นแรดแล้วก็สิงโตนะเดินชมนะครับ
คาปิบาร่า คาปิบาร่าคาปิบาร่า
เดี๋ยวค่อยรอรถกันนะครับ
คาปิบาร่า คาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิบาร่า
หนูฮุกลูกหนูฮุก หนูฮุก โอ้จะโตขนาดก็จะโตขนาดใช้เวลาเนาะ
โอ้ดูลูกคาปิบาร่า
มันจะกินได้ไหม
เล็กว่าไงครับ สวัสดีชาวโลก
น่ารักก็ตอนเล็กน่ารักดีป่ะ
คาปิบาร่าครับ
อันนี้ไก่ครับอันนี้ไก่ป่าครับ
สรุปวันนี้อาจารย์มาปล่อยเด็กนะครับ ตอนเด็กๆไม่เคยมานะครับ
ใช่ตอนโตต้องเทศผม
มาตอนแก่นะครับ
ถูกครับ
ไปเข้าไปดูแรดเร็ว
นี่ตรงนู้นให้หาตรงนู้น
นี่แรดอยู่นี่ พี่ๆค่ะใหญ่มาก บางที่ก็ไม่เคยเห็นแรดนะ แต่มาเห็นที่นี่ ว้าว ใหญ่มากๆเลยค่ะ ที่สวนสัตว์ขอนแก่นจ้า
ดูรอ
อาจารย์สรุปคือตัวนี้แก่เหมือนอาจารย์ใช่ไหม
แกเหมือนอาจารย์เหรอใช่ครับ
สรุปคืออาจารย์บอกว่าสิงโตตัวนี้เหมือนอาจารย์นะ
ดูดิ ตัวเมียฉลาดมาก
แก่เหมือนอาจารย์นะ
ตัวเมียตัวผู้ฉลาดมาก
อาจารย์ได้กล่าวไว้ค่ะพี่ๆว่าสิงโตตัวนี้แก่
ฉี่ฉี่ด้วยฉี่
โอ้โหแก่แต่หล่อนะ หล่อๆอยู่นะผู้ชายคนนี้
นู่นตัวเมียนะ สองลูกตัวเดียวกัน
มีแค่สองตัวสิงโตขาว อันนี้คือสิงโตขาวนะคะ
รถไฟฟ้าก็ไม่มีละแต่มีไฟฟ้า
สวนสัตว์ขอนแก่นค่ะ
มันเรียกเมียปะวะเมียอยู่นี่เขาบอกเมียกับลูก
อ๋อเขาอยู่คนเดียวนี่
เนี่ย นี่ไอ้มีเมียนี่ไงเมียเขาอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง
เขาคือสิงโตเจ้าป่า เมื่อกี้เขาคำราม เขาคำรามเสียงดังมาก
เขากำลังเรียก รอ
เป็นไรคันเขี้ยว
มาแล้วเขาหนีเร็ว
น้องคันเขี้ยว
ถ่ายมุมนี้มุมนี้ยกขึ้น
อาจารย์ได้อัดคลิปอยู่
เอ้าบอกเดี๋ยวเขาหนีถ่ายรูป
แป๊บนึงสิคะอาจารย์
เขาเรียกกระจก
<laughs>
ถ้าผู้ใหญ่ให้ได้เด็กห้ามต้องให้ข้างใน
นี่อาจารย์ให้สิโอ้เขามารอกับอาจารย์แล้วเนี่ย อาจารย์ทันไหมเนี่ย
ทำหน้าตาเหมือนกูอีกแล้ว เดี๋ยวนะ
ระวังมันกระโดดแล้วกระเด็นนะ
ดูแล้ว
ระวังมันกระโดดนะคะ
ค่ะข้างนอกจะสู้กับกวางหน่อยนะคะ
ตัวหน้าดำๆค่ะ ตัวไหนหน้าดำ
ตัวหน้าดำๆข้างหน้าเนี่ยมันดื้อนะดำด
ดำไม่ทำดำ
ผลักหัวไว้เลยพี่ผลักหัวไปเลย
เอาตูดผักก็ได้พวกนี้
จ้ะถาดใหญ่ น้องๆน่ารักมากนะคะสวนสัตว์ขอนแก่นนะจ๊ะอย่าลืมมาเที่ยวกันนะ นี่เลี้ยงกวางได้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นกวางดาวนะเพราะน้องมี
โอ้โหก่อน
ฮะ กวางซิก้าเหรอเห็นมีจุดๆนึกว่ากวางดาว
คล้ายๆกันนะคะ
อันนี้คือ
น้ำตาลจะเป็นเนื้อทรายนะคะ
กวางซิก้า
ชื่อมาฝรั่งเลย
น่าเอ็นดูจังเลยอ่ะ